เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเปิดผู้ติดตามใน YouTube นะครับ ใครที่ใช้มือถือนะครับทำง่ายๆในมือถือก็ทำได้นะครับไป ก็ก่อนอื่นกดเข้าที่แอป YouTube นะครับ เป็นเว็บนะครับ เป็นเว็บ YouTube กดเข้ามาไม่ก็พิมพ์ youtube.com ก็ได้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ พอมันเข้ามานะครับ ก็กดที่จุด3จุดครับทุกคนทุกคนเห็นจุด3จุดไหม จุด3จุดที่จะอยู่บนเนี่ย3จุดเนี่ย กดปุ๊บ แล้วก็เปิดหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่ ถ้ามันปิดอยู่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด 3 จุดเพื่อทำการเปิดหน้าเดสก์ท็อป พอเปิดปุ๊บใช่ไหม รอแป๊บนึงครับ พอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนก็มากดที่เห็นป่ะ ปกติเราจะกดช่องใช่ไหมถ้ากดช่องอ่ะ กดเข้าไปที่ช่องใช่ไหมทุกคน มันก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับทุกคน พอเด้งมาหน้าแบบนี้นะครับ มันจะเข้าไปตั้งค่าไม่ได้ทุกคน ให้เรากดมาตรงเนี้ยข้างไมโครโฟนที่เป็นหน้าอัพคลิปอ่ะทุกคน กดเข้ามา พอกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็รอสักครู่ครับ พอกดมาหน้ามันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดกากบาทครับ เนี่ยกากบาทตัวเนี้ย นะครับ กดออกเลย กดกากบาทออก กดปุ๊บ มันจะเด้งมา หน้านี้ทุกคน มันจะเป็นหน้าอัปโหลดนะครับทุกคนพอกดมาหน้านี้ใช่ไหมซูมเข้ามา ก็จะเป็นหน้าที่ไว้อัพคลิปนะครับ มันก็ให้ทุกคน กดมาตรงนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมตั้งค่าด้านล่าง ล่างซ้ายอะทุกคน ให้เลื่อนลงมานะครับทุกคน เนี่ยมันจะมีตั้งค่าอยู่ รูปฟันเฟืองทุกคน กดเข้าไป พอทุกคนกดมา รอสักครู่ กดเข้ามาคำว่าช่องนะทุกคน กดคำว่าช่อง กดคำว่าช่อง พอกดมาช่องเสร็จใช่ไหมทุกคน การตั้งค่าขั้นสูง กดเข้ามาที่การตั้งค่าขั้นสูง ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นนะทุกคน เนี่ย มันจะมีคำว่า แสดงจำนวนผู้ติดตาม กับไม่แสดง คือถ้าไม่แสดงนี่ เราจะไม่เห็นผู้ติดตามนะ ใน YouTube อะทุกคน คือถ้าเราเปิดเนี่ย มันก็จะเห็นผู้ติดตามใน YouTube ก็พอกดเสร็จเราก็มายืนยัน ซึ่งผมตั้งไปแล้วไง เนี่ยมันจะมียืนยันใช่ป่ะ อันนี้คือไม่เปิดผู้ติดตาม อันนี้คือเปิดผู้ติดตาม ก็ง่ายๆทุกคนถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ฝากท้ายคลิปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ อัปโหลดวิดีโอไม่ได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่อัปโหลดคลิปไม่ได้นะครับ สมมุติกด อัพคลิปนะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าไม่มีแอปพลิเคชันใดทำงานนี้ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากเข้าหลังบ้าน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอัพคลิปนะครับทุกคน ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าอัพคลิปไม่ต้องเข้าหลังบ้าน YouTube ไปยุ่งยากนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า